มีคำถามความเห็นและความรู้สนุกๆมาเล่าให้ฟังนะครับคำถามว่าสามารถแก้ไขตาสองชั้น นะครับคือมีตาสองชั้นอยู่แล้วให้ชั้นตาเล็กลงเป็นตาหมวยได้ไหมคะนะครับเขาบอกว่าคนที่ถามเนี่ยเขาบอกว่ามีคนที่หนูชอบเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเอ่ออยากชอบเขาชอบผู้หญิงที่เป็นตาหมวยนะครับแต่ว่าหนูมีตาสองชั้นเนี่ย ก็เลยถามว่ามีคลินิกไหนรับทำบ้างนะครับก็ต้องตอบว่าจริงๆแล้วคลินิกที่เป็นศัลยกรรมตกแต่งทั่วไปนะครับเขาก็รับทำอยู่แล้วแหละครับโดยโดยปกตินะครับแล้วก็แต่ก็มีความเห็นที่หนึ่งนะเขาถามเขาบอกว่า ถ้าอยากหมวยเนี่ยแนะนำว่าให้ทำนะครับคือเพราะว่าถ้าหากว่าใจเราเองเนี่ยอยากทำนะครับแต่ถ้าอยากทำเพราะท่านอื่นคนอื่นก็อย่าไปทำเลยนะครับเพราะว่าถ้าเขาชอบไม่ชอบ ถ้าเขาบอกว่าไม่ชอบหมวยชอบตาโตก็จะไปทำอีกรอบนึงหรอแหมแสดงว่า ตาเราจะไปทำเพราะตาคนอื่นอันนี้เขาก็แนะนำว่าอย่าเลยนะครับแล้วก็คอมเมนต์คอมเมนต์ถัดไปก็บอกว่า ได้นะครับเพื่อนทำอยู่อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับการทำตาสองชั้นไม่จำเป็นจะต้องทำตาที่ว่าเล็กให้มาใหญ่นะครับทำจากใหญ่ให้เป็นเล็กก็เป็นไปได้นะครับแล้วก็เอ่อก็มีคำถามต่อไปความเห็นต่อไปบอกว่า เราต้องเปลี่ยนตัวเองขนาดนั้นเลยเหรอคะอันนี้จริงๆแล้วหมอก็เห็นด้วยนะครับจริงๆเราจะทำอะไรเนี่ยเราก็ควรจะทำในสิ่งที่เรา เอ่อปรารถนาจริงๆนะครับไม่ใช่ว่าเพื่อนล้อเพื่อนอยากให้ทำแฟนอยากให้ทำนะครับเดี๋ยวแล้วถ้าเราเปลี่ยนแฟนไปเปลี่ยนแฟนมาโอ้เนื้อเยื่อเราร่างกายเราก็จะแย่นะครับเราทำเพราะอยากเราอยากทำดีกว่านะครับข้อเมนต์ถัดไปบอกว่า เกาหลีทำได้ตาโตแต่ชั้นตาเล็กมากหลบในนะครับจริงๆแล้วเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนนะครับในการทำตาชั้นตาให้มันเล็กลงเนี่ยนะครับมันเราเราคงต้องดูองค์ประกอบอยู่สองอย่างก่อนนะครับข้อแรกเลยก็คือว่าตาเนี่ยมีอาการตาปรือหรือเปล่าคำว่าตาปรือก็คือว่าถ้าเราเห็นตาดำเนี่ยเล็กนะครับคราวนี้เห็นตาดำเล็กชั้นตาก็ดูโตขึ้นอันนี้เป็นในทางกลับกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่ามีตาปรือนิดๆการที่เราแก้ตาปรือก็คือดึงไอ้ตรงส่วนนี้ขึ้นมานะครับอย่างกรณีเนี้ยดึงส่วนนี้ขึ้นมานิดนึงปุ๊บก็ทำให้ชั้นตามันเล็กลงได้นี่คือประเด็นแรกนะครับประเด็นที่สองก็คือว่าถ้าหากว่ามันมีกลีบตาที่สูงอยู่แล้วเราก็สามารถกรีดตาที่ต่ำลงมานะครับแล้วก็แก้ให้ชั้นตาเล็กลงมาได้เช่นเดียวกัน ในกรณีสามก็คือว่าถ้าหนังตามันน้อยก็คือหนังตาที่ตกลงมาคลุมน้อยเนี่ยเราก็อาจจะต้องเพิ่มอย่างเช่น เอาเนื้อเยื่อเพิ่มเอาไขมันจัดเรียงมากขึ้นก็สามารถที่จะทำให้จากชั้นตาที่โตมาเป็นชั้นตาเล็กได้อันนี้ไม่ถือว่าเป็นงานยากของทางด้านศัลยกรรมตกแต่งครับ